สวัสดีครับเช้านี้บรรยากาศสบายๆฮะเดี๋ยวน้าเล็กพามาชมไม้มงคลที่อยู่ในสวนของเรานะ อันนี้คือ ไม้มงคลที่เรียกชื่อว่า กวักมรกตดำ นะมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห ดูความสวยงามของ ยอดใหม่นะของไม้มงคลของน้าเล็กที่ชื่อว่า กวักมรกตฮะ แต่ตัวนี้เป็น กวักมรกตสีดำนะ ออกช่อมาใหม่ๆก็จะเป็นสีเขียวปกติทั่วไปเหมือนกับ กวักมรกตทั่วไป นะ แต่พอใบแก่ของเขาแล้วเนี่ยดูฮะ ดูความสวยงามของเขา เนี่ยดู สีดำออกชัดเจนเลยฮะเนี่ย ดำเข้มเลย นี่แหละ ความงามของเจ้ากวักมรกตดำนะ ก็เชื่อว่าหลายคนก็กำลังตามหาอยากจะได้เหมือนกันนะ เพราะที่มีขายกันอยู่ ยังราคาถือว่าแพงอยู่ นะ ก็หลักร้อยขึ้นนะ ถ้ากอใหญ่ๆก็หลักพันเลย แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีนะ กวักมรกตทั่วไป เนี่ย สีเขียวเหมือนเขียวมรกตเลยสวยงามมากนะ อันนี้ทั่วไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีดำนะก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าที่ เห็นก็คือ ยอดที่แตกมาใหม่ก็จะสีเหมือนกับ กวักมรกตทั่วไปนะ นี่แหละ ความงามของ ไม้มงคลของเราไม้ประดับของเรานะน้าเล็กก็ชอบสะสมนะ อันนี้ก็ได้มาจาก บ้านไร่วังพยอมนะแบ่งปันให้น้าเล็กมาปลูก เพราะถ้าจะหาซื้อมันก็ถือว่าราคานี้แพง หลักหลายร้อยเลยน้าเล็กก็เลยไม่ซื้อนะ การขยายพันธุ์พวกนี้เขาจะมีหัวอยู่ ใต้ดินนะ ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้โดยการ แยกเง่าได้นะ แยกเง่าแยกหัว หรือ ตัดก้านไปชำนะ หรือตัดใบไปชำก็ได้นะก็เกิดนะ เดี๋ยวให้ แก่ๆกว่านี้นะเล็กจะ ลองพิสูจน์ว่า มันจะ ขยายพันธุ์โดยวิธีการปักชำใบได้ดีหรือเปล่านะเพราะว่า เนี่ยพวกนี้น้าเล็กก็ขยายโดยวิธีการปักชำใบนะต้นเล็กเนี่ย ได้มาจากการปักชำใบนะเนี่ยนะ นั้นลองพิสูจน์เขาบอกว่าสายพันธุ์นี้มัน แยกยากหรือว่ามันขยายพันธุ์ยากและราคามันก็แพงอะไรอย่างเงี้ย แต่เราจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันขยายพันธุ์ได้หรือเปล่านะนี่แหละไม้มงคลที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทองนะ ปลูกแล้ว เงินจะไหลมาเทมา อันนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะสำหรับน้าเล็กก็ การที่จะได้เงินมาก็ต้องอาศัยการทำงานแหละนะแต่ที่เราปลูกแล้วมันสบายใจครับมีความสุขอย่างนี้แหละนี่คือไม้มงคลนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ